แม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนนะคะ ทั่วหน้าทั่วตานะคะ ที่กำลังติดตามทางช่องของเฮานะคะ
ครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 13 เนาะค่ะ
13 ครับ
ค่ะ 13 มื้ออื่นมื้อฮือก็แม่นแห่ต้นผ้าป่านะคะ ที่วัดป่าบ้านมืดนะคะ ไปร่วมบุญนำกัน แล้วก็มีโรงทานนะคะ คุณแต๋วนะคะ เพิ่นจากกรุงเทพฯค่ะ
ครับ
เพิ่นโทรมาหาแม่ครู งวดก่อนเพิ่นก็ส่งมา เพิ่นก็โทรแจ้งมาทางยิมแม่นบ่
ครับผม
ค่ะ บัดนี้เพิ่นก็มีหยังแด่
ก็มีน้ำยาซันไลต์ น้ำยาปรับผ้านุ่ม
มีซันไลต์ มีน้ำยาปรับผ้านุ่ม แม่ครูก็สิให้ทีมงานเอาไปแจกให้เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็สิแบ่งปันไปทางวัดนำ
ครับ
ค่ะ แล้วก็วัดสาสนุบุญนำเนาะค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เพราะว่าคุณแต๋วเพิ่นมางวดก่อน บ่พ้อแม่ครู
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็อยากมาร่วมถวายปัจจุปัจจัยร่วมสร้างว่าหั่นเนาะบางทีแม่ครูเฮ็ดต้นผ้าป่าไปเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็มาด้วยใจว่าซั่น บ่เห็นแม่ครูบ่เป็นหยัง ได้รับปากกับปู่ค่ะ ให้ว่าสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นกับเพิ่นนั่นนะ
ครับผม
เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟัง ปกติก็มาสิเห็นปู่นี่แหละ เกิดศรัทธาว่าซั่น เพิ่นว่าเกิดศรัทธาจากใจ
ครับ
แล้วก็อธิษฐานจิตแหม ลาวอธิษฐานจิตทางใจ ลาวว่าขอให้ได้ ขอให้โชคเด้อ สิไปร่วมผ้าป่านำ
ครับ
เพิ่นก็เว้าของเพิ่นเองมันก็ได้ค่ะ อันนี้คือความเชื่อเนาะ คือความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ให้ว่าหันประสบถืกกับเจ้าของจังซี้นะคะ จั่งเชื่อค่ะ สำหรับตัวเลขตัวเบอร์ที่แม่ครูไปหยิบไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็มี 60 นะคะ 60 90 แล้วก็มี 17 นะคะ 17 19 97 นะคะ
ครับ
เพราะว่าปู่ลาวบอกว่าวันที่ 19 อย่าลืมเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวปู่ตาฉายา 997 แจกฟรี ลูกชิ้น 90 ลูก ระหว่างสิเด้ เพิ่นพิมพ์ไว้แล้ว เยี่ยม งาม ครับผม งาม เพิ่นพิมพ์ไว้แล้วเด้ เพิ่นพิมพ์ เพิ่นส่งให้เบิ่งว่าเอาแบบนี้บ่
โอ้ ครับ
แล้วก็มีรูปปู่ตาพร้อม รูปปู่นี่ล่ะ ครับ นี่ล่ะ รูปปู่สีขาวๆนี่ล่ะ ตอนเพิ่น ยามเพิ่นมา
ครับผม
ยามปู่เพิ่นลงมา เพิ่นก็เป็นปู่ ถือว่าเป็นปู่เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็ว่าให้เขียนชื่อปู่ไว้นำ ก๋วยเตี๋ยวปู่ตาฉายา 997 แจกฟรี ว่าซั่นว่า วันที่ 19 เด้อค่ะ มื้องาน
ครับ ค่ะ
มื้องาน มื้อนั้นมีวงดนตรีพร้อม ค่ะ นี่ล่ะ เฮาก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาไว้ เพื่อว่าจะได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมานเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็สิได้ ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันไปตลอดค่ะ แม่ครูก็เป็นสะพานบุญเนาะค่ะ เป็นสะพานบุญให้
ปู่ว่า997ก็อย่าไปแต่97 99ก็กันไว้นำนะครับ <chuckles> ครับ
<laughs> อย่าลืมเด้อแม่นบ่
ครับผม
มันออกวันอังคารแม่นบ่
ครับ
ผู้ซื้อง่ายๆยังบ่ได้กลับเนาะแม่เนาะ
ครับผม
97จั่งซี้ 997จั่งซี้99จั่งซี้
ครับ
ว่าแต่97เลย67ซะเด้อล่ะ
ครับ <chuckles>
<laughs>
เอาไว้หมดแล้ว
ครับ
เออ เพราะว่าเลขเก้าปู่กับเลขหกนี่เลาสิเว้ากลับกัน
ครับผม
มันสิออกกลับกันน่ะนะคะ ห่าลางเทื่อมันก็เป๊ะอยู่
ครับ
คืองวดก่อนๆเห็นบ่ 90 60 ออกนำกัน
ครับ
งวดนี้เลาสิดลบันดาลให้เข้าทั้งสองขาก็บ่แน่ล่ะ
เลาว่าอยู่เดะว่า
เพราะว่าเพิ่นสิเข้าพรรษาแล้วแม่นบ่
ครับผม
ค่ะว่าเพราะว่าช่วงนี้เข้าพรรษาแม่ครูก็สิได้ไปจำศีลเด้บัด
ครับผม
ก็สิได้นั่นแหน่จักหน่อยเนาะ เราก็ปฏิบัตินำจักหน่อย บำเพ็ญภาวนาแหน่ ปู่ว่าภาวนาแล้วเราก็สิมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ช่วงเข้าพรรษาเนาะ เข้าพรรษาอยู่3เดือน แต่ว่างวดนี้วันที่16แม่ครูก็เลยว่า ปู่เอ้ยขอแหน่ ขอให้ลูกหลานเพิ่นได้ปลดเปลื้องหนี้สิน ขอให้ลูกหลานเพิ่นมีโชคมีหมาน ห่าลางเทื่อเพิ่นก็ไปเข้าฝันเด้
ครับผม
คือแม่ด็อกเตอร์เพิ่นก็มามื้อเช้านี่ล่ะ
ครับ
ปู่ให้ค่าน้ำมัน17บาท
อื
ค่ะ 17บาทเด้อค่าน้ำมันไปมื้อนี้ว่าซั่นว่า
ม ครับผม
เลาก็เว้าจั่งซี้ล่ะ
ครับ ไปเข้าฝันเพิ่นบ่ครับ
ค่ะ แล้วเพิ่นก็ฝันตรงแหม
ครับผม
เลาจนร้อง
<chuckles>
<laughs> อ้าวปู่ฝันว่านกไปร้องบอกหยัง ปู่เลยว่าบอก17บ่ ร้องกรี๊ดบัดนี้
เออครับ
มันคือตรงแท้ว่าซั่น
<chuckles>
อันปิดเป็นความลับแม่นบ่เนี่ย ปู่เลาเลยว่า
ครับ
นะคะ อันนี้ก็ความเชื่อของเพิ่นแล้วเพิ่นก็ฝันอีหลี เพิ่นมาเว้าให้ปู่
เพิ่นอยู่กรุงเทพมหานครบ่
ค่ะ ค่ะ เพิ่นมานะคะ เพิ่นก็มากราบปู่นั่นล่ะ
ครับผม
มาเอาแนวอยู่แนวกินมาฝากปู่เนาะค่ะก็ได้เฮ็ดแต่งกับข้าวกับน้ำนั่นล่ะค่ะ
ครับผม ครับ
เฮ็ดที่คือแม่ครูเคยเฮ็ด สำหรับวันที่15เนาะค่ะ ผู้ใดสิมาก็แจ้งมาได้เด้อค่ะเด้อ สิเฮ็ดโรงทานหรือว่าสิมาโลดก็ได้
ครับผม
ค่ะ บ่อึดหม้องว่างดอกเนาะ เต็นท์เราก็มีค่ะ
ครับ
อันที่แน่ๆก็มีหยังแหน่พ่อ ม
มีน้ำปีลา
น้ำปลา มีน้ำเต้าหู้
ปลาทูแม่ครู
เออ มีปลาทูแม่ครูสั่งอันแม่เลาไว้แล้ว แล้วก็มีน้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะค่ะ
ครับผม
ซันไลต์ เดี๋ยวอาหารการกินถามวันเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
ครับผม
ว่าได้เฮ็ดข้าวกล่องบ่ ส้มตำผู้ใดอยากไปตำแจกก็ได้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าปลาร้าแม่ครูบ่ทันมา
<chuckles> ครับ
<laughs> รอจักหน่อย รอจักหน่อยบ่นานเกินรอค่ะ ค่ะ สลากอิหยังก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วล่ะ ค่ะ บ่เกิน
ครับผม
คือสิเกินเดือนนี้ บ่เกินเดือนนี้นะคะ คิดว่าสิมาเดือนนี้ล่ะค่ะ ปลาร้าแม่ครูก็ได้
อื ม ครับผม
ค่ะ รอชิมผู้ใดมาเนาะพ่อเนาะก็สิได้ชิม
ครับ ครับ
<laughs> ชิมฝีมือ ให้ยิ้มกินคำใหญ่ๆ คุยคำใหญ่ๆ บัด
<chuckles> ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวถ่ายคลิปเป็นโลโก้ไว้
มีตัวอย่างอยู่ดอกว่า มีตัวอย่างมาแล้ว แต่ว่าก็แซ่บอยู่เนาะ
<laughs> ครับ
ครับผม
ค่ะว่าเฮาลองชิมเบิ่งแล้ว
ครับ
ก็รีบชิมเบิ่งสูตรมัน จั่งใดก็ได้ ก็ฝัน แต่ว่าแม่ครูจำบ่ได้
โอ้ครับผม
ฝันอยู่แต่ว่าคิดว่าเห็นคนหลายหลาย คิดว่าสิได้โชคอยู่งวดนี้
คิดว่าสิมีโชคขึ้นบ่ครับแม่ครู
ค่ะคิดว่าสิมีโชคอยู่
ครับ
แต่ว่าบ่ฝันเป็นโต คือแม่นมื้อสิออก ปู่สิให้ฝันก็บ่จัก
ครับ
เดี๋ยวนี้ปู่ลาวสิเฮ็ดแบบนี้ ลาวสิเฮ็ดแบบว่าเกี่ยวกับเลขรถนี่แหม
ครับผม
รถแดงมื้อนั้นก็เห็นว่าบีบแตรเองนะ
โอ
โดยที่บ่ได้เอากุญแจไปกดอิหยัง
้ ครับ
แม่ครูก็อยู่เทิงบ้าน มันก็ดังเองอัน
ตอนนี้เลขคำนวณของแม่ครูที่แม่ครูคำนวณมาได้ตัวใดครับ
คำนวณนี่แม่ครูคำนวณได้ 6 กับ 1
โอ้ แม่ครูคำนวณได้ 6 กับ 1
แม่น 6 กับ 1เนี่ย
ครับผม
ที่แต่ว่าให้แม่ครูมักเด้อ 1 มันมีเห็นบ่
ครับผม
17 19 จ้ะ 17 19 แต่ว่าปู่ลาวเว้าว่า 90 จั่งซี้แต่ว่าเลขแม่ครูมันมี
ครับผม
6 แม่นบ่
ครับ มี 6 กับ 1 ครับผม
แม่ครูเลยว่าอวยหัวดีกว่า 90 กับ 60 น่ะ
ครับผม
นี่ล่ะ แต่ว่าหันเลขแม่ครูคำนวณเข้าเด้นี่
ครับ ห่าลางเทื่อก็มาคู่กันนะแม่ครูเนาะ
ให้ ค่ะ
ครับ ก็ระวัง
แม่น หาแถวมาคู่กัน ก็ให้เป็นแนวทางแบ่งปันกันไปเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าคันนั้นไปหยิบไปจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็หมดเด้บัดนี้
ครับ
เฮาก็บอกกันแต่เนิ่นๆ แม่นบ่
เพราะว่ามื้อนั้นมันไอ้รถคันแหล่คันเก่าคู่กายของแม่ครูนั่นแหม ครับ รถมาลากเอากับทะเบียนเดียวกันไหมครับครับ
ติ
ลงท้ายด้วย
โอ
616 คือกัน
้
ครับ
ไปซ่อมบ่ทันมาอยู่
คันได้มาครับ
บ่ทันมาอยู่อีแหล่ ย้านมันมาทัน 16 อยู่
มันมาทัน 16 ก็บ่ครับอีแหล่
<laughs> ท้ายรถ
ครับ
16 อัน 6 6161 บ่คะ
ครับ 611 ครับ
นี่ล่ะ 61 61 16 16 นี่ล่ะนี่ล่ะ
ครับ
616 เพราะว่าเปลี่ยนเป็นสามตัวเนาะ 616 แล้วแม่
ครับผม
เราเปลี่ยนเป็นสามตัวแล้วบ่
6 แม่น 616 นี่ล่ะ ก็บ่แน่เด้อค่ะเด้องวดนี้ แต่ว่าแม่ครูว่ามันสิมานำกันอยู่บ่ 1 กับ 6 แต่ว่างวดก่อนแม่ครูเฮ็ดได้ 1 กับ 6 ออกอีหลี
มานำกันเลยครับ
มา
มานำกันค่ะ
แม่ครูครับแม่ครูมาชุดนั้นครับ
มันหามาก็มานำกัน หาลางเทื่อหันบ่มาก็เป็น 60 60 และ
ครับผม
69 อย่าลืม 69 เพราะว่าแม่ครูเป็นหยังคือหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล 69 นี่แหล้วองค์
เป็นฉายาเหรียญ
แม่น
ฉายา
องค์ปู่โอ
ฉายาองค์ปู่นี่แหละ
้ครับ รุ่นดอดอครับ
รุ่นดอดอ
ปู่ตารุ่น
ดวงดี
ครับ <chuckles>
<laughs> รุ่นดวงดี เพราะว่าอันมีองค์เดียวของแม่ครูเนี่ยค่ะ
ครับ
มีองค์เดียวนี่ล่ะ
ครับ เป็นองค์พิมพ์องค์ตัวอย่างครับผม
ค่ะองค์ตัวอย่างแล้วก็ขลังพร้อม เพราะว่าแม่ครูอธิษฐานรอบเบิ่งแล้วได้แล้วยิ้มมื้อคืนก็ได้
ครับ โอ้
<laughs> เนี่ยล่ะแต่พัดได้ปู่มา
ครับแม่ครู ขอพรได้ครับ ครับผม
อ่ะแปลกอยู่เด้ บัดนี้ปู่ก็เฮ็ดแผงๆ ตั้งแต่วันแม่ครูเอานี่มา รถเบนซ์บ่เคย อั่น ไฟขึ้นจั่งซี้ แสง เอาไฟก็ขึ้น บัดนี้ปลดล็อกเองแหมแม่ รถล็อกอยู่น่ะปลดเอง
ครับผม
แต่ว่ากุญแจบ่ได้จับได้บาย อ้าว มันเป็นไปได้จั่งใด ปกติคันรถเบนซ์น่ะ เราต้องเอามือไปจับเด้อ มันจั่งสิเปิดได้
ครับ
ครับ
อันนี้ย่างอยู่ต้องว่าไกลจักเมตรเนาะ กะเมตรบ่ถึงอะ
ครับ
ย่าง คันแม่นย่างก็สิ 29 อยู่
ครับผม
นี่ล่ะ บัดนี้ เอ้า เอารถอยู่ เอาผู้ใดไปนั่งอยู่ในรถว่าซั่น เห็นไฟแดงขึ้นเลย แต่บ่ติดเครื่องนะ ไฟแดงขึ้น
ค่ะ
ครับ
บัดนี้มันก็ก๊อกบัดหนึ่ง อันกระจกอะน่ะ มื้อหนึ่งเพิ่นมันก็งุ้ม
โอ้ กระจกกาง
แม่น
กระจกหูช้างกางออก
ตามที่จริง
แม่น กระจกกาง
ตามที่จริงรถล็อกว่าจะเป็นจังซั่น ครับ
เพราะว่า
ผู้ไปเล่น
เออ ปกติรถอันนี้มันเป็นไปบ่ได้จังซั่น
ครับ
จังซั่นเขาก็ลักเอาของได้เนาะ แต่เขาล็อกไว้มันเปิดเนาะ
ครับ
แม่น
เปิดเองนั่นแหม กุญแจก็อยู่ตั้งว่าไกล เอ้า มันเป็นไปได้จังได๋ แม่ครูก็มาเงิด หรือว่าปู่สิให้หวยรัฐบาลไทยบ่ แม่ครูมาเอะใจเมื่อวาน
อย่าโง่หลายลูกเอ้ย แล้วก็บอกด้วย
<laughs> ครับ ลูกไปซ้อแสวงหาแต่ตัวอื่น
เออ
ไปหาจุดธูปจุดเทียนเดี๋ยวเราสิว่า
แต่ว่ามื้อนั้นปู่ก็บอกอยู่เด้ แม่ครูบอกว่ายิ้มหนักแน่นแน่ บางสินะครับ ก็คือ
หาเทื่อมันก็ลองใจลองภูมิเฮาเนาะ หาเทื่อก็แล้วแต่บุญเฮาเด้บัดนี้ อันเว้าไปหลายมันหลายไปเนาะ คน ครับ มันก็ไป อ้าว ขีดถิ่มตัวนี้ไปเอาตัวนี้จังซี้นะ
ครับผม
หลายคนอยู่ เขาเจ้าว่าขาออกแม่ครูว่าซั่น
เลขปู่นี่ขาออกบ่ได้
เออ บ่ได้ เพราะว่าแม่ครูเอาแล้วเอาเลย ไปคืนเขา เขาบ่ให้คืนแล้วลอตเตอรี่ งวดนี้แม่ครูก็สั่ง แต่แม่ครูบ่ที่ถิ่มบ่ได้คือ 97
ครับ
แต่ว่าหาลางเทื่อเลขเข้ามา 6 กับ 1 ก็จริง แต่ว่าหามันเข้าของปู่เนาะ
ครับ
ขาหนึ่งจังซี้ 97 แล้วก็เว้าดูดู 997 ฉายาปู่ตา 997 จังซี้นะ
ครับผม
มื้องวดก่อนแล้วก็ว่าออก 98 เฮาบ่หัวซา
ครับ
งวดนี้หัวซา
เอางวดก่อนแล้วว่าปู่สิเข้าหอวันที่ 1 เข้าหอวันที่ 1 เนาะ เข้าหออยู่เขาที่ 1 แต่ว่าลูกหลานบ่
แล้วก็เว้าคักๆ ปู่ก็ได้ แต่ว่างวดนี้รถแดงกับบักเบนซ์ไปสองคันนี่ล่ะ คิดว่า
ครับผม
อาจสิมาทั้งสองคันก็ได้
แม่น คือสิเข้าทั้งบนทั้งล่าง บ่แน่เด้เนาะ
ปู่ลองเว้าอยู่
อย่างนั้นก็คืออวยหัวเท่านั้น 16
ครับ
ไปตรงกับรถยิ้มพอดี 016 ของยิ้มแม่นบ่
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็บอกอยู่ เพิ่นก็ว่าให้เอารถยิ้มไปแก้สมบัติติ
ครับผม
เออ
แล้วปู่ก็บอกว่า คันบ่ถืองวดนี้ทุบถิ่มรถซั่นว่า
เออ คันบ่เข้างวดนี้ยิ้มเอารถไปทุบถิ่มรถเด้อ ซั่น ลาวว่าจั่งซี้เด้ ทุบถิ่มรถ คันบ่ถืองวดนี้ ลาวว่าให้
ครับ
16 19 60
กับ 60 นั่นแหละจากการตัวที่แม่ครูไปหยิบละ
ครับ
90 กับ 60 นั่นล่ะ ค่ะ จั่งใดก็ขออวยพรให้เด้อค่ะ ครับผม เด้อ มื้อนี้วันพระ
ครับ
ขอให้เอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ทั่วหน้าทั่วตางวดนี้ขอให้สำเร็จ ขอให้อธิษฐานสำเร็จ ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา เจริญเจริญเด้อค่ะ สาธุ
สาธุ สาธุครับ
ค่ะ